สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ เจอกับช่องเสี่ยแบงค์ล้อเกวียนซิ่งนะครับ เจอกับช่องเสี่ยแบงค์ล้อเกวียนซิ่งนะครับผม วันนี้เราอยู่ที่ประพจน์ฟาร์มนะครับผมประพจน์ฟาร์ม ตั้งอยู่ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นี่เป็นฟาร์มของเราเองนะครับ เป็นฟาร์มของเราเอง วันนี้ได้มีโอกาสพามาชมฟาร์มนะครับผมนี่ นะครับผม ฟาร์มของเรานี่จะเลี้ยง วัวพันธุ์บราหมันลูกผสมซะส่วนใหญ่นะครับผมพันธุ์บราหมันลูกผสมนะครับผม คือเราจะเลี้ยงเอาลูกนะครับเราจะไม่ได้ขุนเราจะเลี้ยงเอาลูก นะครับผมคือถ้าคลอดมาเป็นตัวเมียเราก็จะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์ แต่ถ้าเป็นตัวผู้เราก็จะเลี้ยง สัก ปีหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเราก็ขายนะครับผมนี่ถ้าเป็นตัวผู้คือเราจะขายถ้าเป็นตัวเมียเราจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับผม นี่คือการเลี้ยงของเราอ่ะ จะคำนึงตลอดถึงการ ทำยังไงให้ลดต้นทุนได้มากที่สุด นะครับผมนี่ นะครับผมคือฟาร์มของเรา เอ่อได้สร้างขึ้นมาเนี่ยเหล็กที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเหล็กมือสองหมดเลยนะครับผมเราจะเอาเหล็กมือสองมาทำ คือเขาจะชั่งกิโลขายนะครับผมพวกสังกะสีที่มุงหลังคาเนี่ยจะเป็นของมือสองหมดเลย นะครับผมคือมันก็ใช้มือสองก็จริงแต่ก็หมดหมดเยอะพอสมควรเพราะเราทำ ฟาร์ม เผื่อลูกที่เกิดมาจะได้รองรับวัวให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมนี่ นะครับผมนี่เหล็กที่เราเห็นนี่คือเป็นเหล็กมือสองหมดเลยนะครับ นี่แล้วพวกเสาพวกอะไรเนี่ยเราก็จะใช้ เสาไม้นะครับผมต้นไม่กี่ร้อยเราซื้อเสาเก่านะครับเสา บ้านเก่ามาทำ นะครับผมคือทุกอย่างจะเป็นมือสองหมดเลย นะครับผมนี่เพื่อ ช่วยในการลดต้นทุนในการทำฟาร์มนะครับผม นี่เรา คำนึงตลอดนะครับเรื่องการลดต้นทุนนะครับผมการเลี้ยงวัวเนี่ย นี่ ซึ่งการเลี้ยงวัวเนี่ย มีคนบอกตอนก่อน ผมเริ่มเลี้ยงวัวใหม่ๆเขาบอกว่า เลี้ยงวัว ตอนแรกมีวัวสิบตัว นะครับผม ปีที่สองคลอดลูกออกมาก็จะยี่สิบตัว ปีที่สามคลอดลูกออกมาก็จะได้สามสิบตัว เออเขาพูดอย่างนั้นฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ผม ลองเลี้ยงดูก็ไม่ง่ายนะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องจริง นะครับผมเป็นเรื่องจริง ซึ่งผมอ่ะตอนแรกเลี้ยงวัวไม่กี่ตัวหรอก แต่ตอนนี้มีอยู่สามสิบตัว ภายในไม่กี่ปีนะครับผมนี่ นะครับผมตอนแรกก็เลี้ยงอยู่ประมาณสิบตัวนั่นแหละนะครับผมซึ่งถ้าเป็นตัว เมียผมก็จะเก็บไว้พันทำพันส่วนตัวผู้ผมก็จะขายนะครับผมซึ่งมันก็จะคลอดออกมามันก็ โอเคอยู่แต่มันก็กว่าจะได้ขนาดนี้ก็แลกด้วยมาด้วยความยากลำบากพอสมควร เราต้องอดทนนะครับ การเลี้ยงวัวนะครับผมแล้วอีกอย่างเราต้องมีใจรักนะครับผม นี่ซึ่งอาหารที่ผมใช้ในการเลี้ยงวัว ผมจะคำนึงตลอดให้ลดต้นทุนได้เยอะที่สุด ซึ่งอาหารที่ผมใช้คือจะเป็นมันหมักยีสต์เปลือกมันหมักยีสต์นะครับ อันนี้เป็นสูตรของเราเอง ซึ่งผมได้ถ่ายลง YouTube ไปแล้วคลิปก่อนนะครับผมนี่ลองไปหาดูได้ นะครับผม นี่มันจะช่วยลดต้นทุนได้ได้เยอะเลยแหละครับผม นี่เป็นเปลือกมันหมักยีสต์นะครับผมนี่วัวกินจะอ้วนนะครับผม นี่วัวกินจะอ้วนนะครับผม นี่เปลือกมันหมักยีสต์แล้วก็มีอีกอย่างนะครับผมที่นี้ผมได้ปลูกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับผมหญ้าหวานอิสราเอล นะครับผมรองรับไว้ตอนนี้ผมปลูกไว้อยู่ประมาณเกือบสิบไร่อยู่ นะครับผมอันนี้ผมก็ตัดให้วัวกินบ้างแล้วนะครับผมนี่ โปรตีนสูงนะครับโปรตีนสูง หญ้าหวานอิสราเอลนะครับผมเป็นผลดี นะครับผมนี่ แล้วมีอาหารต่อมาก็จะเป็นพวกฟางนะครับฟางอัดฟางก้อนเนี่ยครับผมนี่ฟางอัดฟางก้อน นะครับผม นี่ซึ่งอาหารที่ผมเลี้ยงนี่คือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่ จะ ทำเองนะครับผมมาหมักเองฟางนี่ก็เราก็จะเป็น หญ้า จะเป็นฟางที่จากที่เราทำนานะครับผม ส่วนโกดังที่เราเห็นอยู่นี่เราเพิ่งทำเสร็จนะครับผมเพิ่งสร้างเสร็จ ครับผมคือเราสร้างเพื่อ รองรับฟางก้อนในปีนี้นะครับผมฟางก้อนในปีนี้นะครับผม นี่คือช่วงนี้เป็นฤดูฝนแล้วช่วงทำนาแล้ว แต่ยังไม่ถึงฤดูเก็บเกี่ยวเราได้สร้างรองรับไว้ นะผมเราทำนาไว้หลายไร่อยู่เผื่อเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็จะอัดฟางมาเก็บไว้ตรงนี้แหละ นะครับผม นี่เพิ่งทำเสร็จนะครับผมเราจะใช้สังกะสีเป็นสังกะสีมือสองหมดเลย ส่วนเหล็กเราพอมีทุนเราก็ซื้อเหล็กมือหนึ่งนะครับที่เป็น โครงสร้างนี่ก็จะเป็นเหล็กเอ่อกาวไนท์นะครับผมซึ่งเราไม่ต้องทาสีสามารถเอามาทำได้เลยหลังคาก็จะเป็น สังกะสีมือสองหมดเลยนะครับผมเพื่อช่วยในการลดต้นทุนให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับผมเรื่องการลดต้นทุนเนี่ย นะครับผมเพราะการเลี้ยงวัวเลี้ยงวัว ของผมนี่คือจะเลี้ยงแบบให้อาหารเช้าเย็น นะครับผมบางคนนี่เลี้ยง ผมเห็นหลายฟาร์มแล้วเลี้ยงแบบบำเรอเป็นมือใหม่อะไรเงี้ยเลี้ยงแบบบำเรอกลัววัวอด นะครับผมกลัววัวอดอย่างนั้นคือ ไม่ได้นะครับผมก็คือเราต้องดูต้นทุนของเราด้วยนะครับผมถ้าเลี้ยงอย่างนั้น แย่เลยครับผม พอเราเลี้ยงเนี่ยเราเลี้ยงเป็นอาชีพนะครับผมเราเลี้ยงเป็นอาชีพ คือเราต้องคำนึงเรื่องต้นทุนให้เยอะที่สุด นะครับผม นี่ ซึ่งการเลี้ยงวัวของผมก็คือ คำนึงเสมอเรื่องการลดต้นทุนนะครับผม เนี่ยเราจะให้อาหารเช้าเย็นนะครับผมแค่นั้นเช้ากับเย็นให้กิน ก็มี เปลือกมันหมักยีสต์ แล้วก็มีฟางก้อนแล้วก็มีหญ้าหวานนะครับผมที่เราปลูกไว้ นะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับการเลี้ยงวัวในระยะเวลาสามปีที่ผ่านมานะครับผม เราก็ได้ประสบการณ์พอสมควรล้มลุกคลุกคลานพอสมควรนะครับ ที่เราเลี้ยงมานะครับผม แต่พอเราเห็นวัว คลอดมาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้เราสู้ต่อไปเพราะเราได้ทำสำเร็จในการแบบผสมพันธุ์อะไรเงี้ย นะครับผม คือคลอดออกมาตอนนี้เรามีอยู่สามสิบกว่าตัว ครับผมก็โอเคแล้วเราก็ได้ขายไปบ้างแล้วนะครับผมพอขายแล้วก็เอาเงินที่ขายก็มาขยับขยาย เอ่อ ขยับขยายฟาร์มของเรานะครับผมให้รองรับวัวที่กำลังจะเกิดมาตอนนี้ก็มีท้องอยู่หลายตัวเหมือนกัน มีท้องอยู่หลายตัวเหมือนกัน นะครับผม นี่ โอเคครับผมวันนี้พามาชมฟาร์มก็ถือว่า ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผมนี่วันนี้ก็มาแลกเปลี่ยน เอ่อความรู้กันนะครับผมโอเค ช่องเสี่ยแบงค์ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ